Good morning Good morning มีอา Good morning โอ้โห นั่งรอเลย เดี๋ยวไปทำไปอบไอ้นี่ก่อน ไปอบกล้วยก่อนนะทุกคน อบกล้วยอยู่ค่ะ ดูสิ โอเค ได้แล้ว อาหารยามเช้า แล้วก็ได้ขนมปังทุกคน กล้วยอบหวีละยี่สิบบาท หวีใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนี่เป็นที่นอนนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งทำงาน นั่งกินข้าวนะ <laughs> ลูกก็นั่งรอตรงนี้ กาแฟคือเก่า แม่ โอ้ยทำไมเท้าเย็นมากเลยอ่ะ เท้าเย็นน่ะ ไม่สบายเอาอ่ะ เออ อร่อย โอ้ย แดดไม่มีเลยแม่ โอ้ย แดดไม่มี มีอา อย่าไปไหน โอ้อะไร อะไร อะไร โอ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร มด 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 โอ้ย มด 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 โอ้ย มดกัดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ <laughs> ไป จะพาลูกไปเช็คอิน เช็คอินค่ะทุกคน น้องทานข้าวแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้นางโมโห นางจะออกมาข้างนอกแม่ก็ช้าเนี่ย เขาหงุดหงิดเนี่ย เขาอยากออกมาข้างนอกเดี๋ยวมาเช็คอิน เออ มาเช็คอินเนี่ยแหละ มีความสุขของหมาดูดิ ฉี่เต็มที่เลย อ่าเดินไป เดินไป เดินไปตรงนู้นลูกไม่เป็นไร ไม่ต้องมาหาแม่ไปเลย ไปเลย วิ่งผ่านหน้ากล้องไปเลยวิ่ง เอาวิ่งวิ่ง โอ้ยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม โอ้ยเหนื่อยเลยนะ เอาแล้วทุกคน เอาแล้ว นี่ น้ำไหล น้ำรั่ว ฉันจะได้อาบน้ำไหมคืนนี้เธอ เธอดู เออ มาวันแรกอะนะ ไม่มีน้ำอะทุกคน เนี่ย รู้ รู้สาเหตุแล้ว เดี๋ยวต้องบอกน้องเขา เดี๋ยวจริงๆมันปิดได้นะตรงเนี้ย เนาะ น้ำมันเต็มนะ แรงดันมันอาจจะเยอะแล้วน้ำมันรั่วเห็นปะ เธอ เธอ เที่ยงแล้วกินอะไร เอ๊ะ กินอะไร เอ๊ะ กินอะไร ไหนดูหน้าสิ ไหนน้องกินอะไร ไหวน่ารักจัง มันเที่ยงแล้วอ่ะ มาไปเที่ยวเหรอ ใครมีความสุขที่สุด ฮะ หมานี่หมานี่แหละเนี่ยหมานี่แหละเนี่ยดูทุกคนสบายมากเลยทานข้าวเที่ยงทุกคนไก่ไก่กับข้าวสวยแล้วก็มีคนสวยขอกินข้าวอยู่ตรงนี้ เออดีดีเห็นไหมเราก็กินง่ายๆไหนคนสวย ขอกินข้าวสวย เออกินข้าวสวยหน่อยอ่าขอเออกิน เออคนสวยเขาจะนั่งตรงกลางเออเดี๋ยวกินข้าวกันค่ะทุกคนไหนไหนอร่อยไหม ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยวันนี้ ทานข้าวเสร็จแล้วก็มาทานกาแฟดำทำเอง คนละแก้ว กินกาแฟดำกับอะไรกับแอปเปิ้ลลูกละสิบเออซื้อมาจากตลาดนัดนี่ทุกคน ฮ่าฮ่า วันนี้นะทุกคนยังไม่ออกจากนอกบ้านเลยจริงๆเพราะอะไรพายุกำลังจะมาค่ะพายุจริง ลมพัดตลอดเวลาเลยเนี่ยเราอยู่ในบ้านตลอดแล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะอากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ฝนมาแล้ว ออกมาทำไมตอนฝนตกทะเลอ่ะทะเลอยู่ใกล้นิดเดียวอ่ะแต่ไม่มีปัญญาเดินไปเพราะอะไรก่อน <laughs> ฝนกำลังจะมาดู ดูดู ลมแรงมากทุกคน ดูดิ อันนี้บ้านหลังที่เราอยู่ดูต้นไม้ต้นนี้ฉันกลัว กลัวต้นไม้เนี่ย กลัวต้นไม้นะเนี่ย ไป เข้าบ้านอีกตามเคย ฝนปล่อยๆแล้วเข้าบ้านกันยาฝนตกแล้วลูกแล้ว เร็วๆ ปักหมุดเร็วๆ เร็วๆเร็ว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 ฝนมาแล้วลูกโอ้จะฉี่จะฉี่ จะฉี่ ฉี่กลางสายฝนเลย เอาเร็ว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 ฝนมา แม่ฝนมาแล้วเอาเร็วเร็ว ทุกคนทุกคนเมื่อกี้ลมพัดแรงมากเรากลัวว่ารถจะมีปัญหานะเราเอาไปไว้ข้างตรงนี้ดีกว่า กลัวต้นไม้อะหล่นลงมาใส่รถไงทุกเอาไว้ข้างๆนี้ เนี่ยตรงเนี้ยทุกคนเออนะ ทั้งวันสองวันสามวันแล้วแหละตั้งแต่มาเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยอะ อยู่กับฝนหนีฝนตลอดตลอดเลย เมียดูป๊าป๊าดูป๊าป๊าขับรถ เอ้ยขับมาเลยขับมาเลย เรามาจอดไว้ข้างๆตรงนี้เนาะเนี่ยตรงเนี้ยข้างๆตรงเนี้ยไปกันเจ๋ยจังจะมายายอ่ะ นั่งรอเหรอนั่งรอแม่เหรอนั่งรอแม่กินเงาะเหรอ ทุกคนจะบอกว่าเมื่อวานไปซื้อเงาะมาเนาะโลละสี่สิบบาทก็บอกว่าเงาะนาสารร่อนอร่อยว่างี้เนาะ แล้วก็กินกับอะไรก่อนกินกับกาแฟดำกาแฟดำ มันเข้ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่เราชอบนะ เออลองกินดูนะทุกคนกาแฟดำกับเงาะเออนี่คนสวยก็นั่งรอนางจะกินเงาะละหนึ่งเนาะ ฝนหยุดตกแล้วทุกคนหิว ขับรถนะ ขับรถออกไป เดี๋ยวไปดูว่ามีตรงไหนขายบ้างนะ ว่ามีตลาดนัดมีอะไรไหมมันจะเงียบๆนิดนึงนะ หลังฝนตกเนาะทุกคนแล้วมันก็เป็นวันนี้นี่ด้วย วันอาทิตย์ทุกคน มาซื้อส้มตำทุกคนส้มตำต่อคิวเดี๋ยวต้องบอกเขาก่อนเออคิวยาว แวะทุเรียนอีกแล้วทุกคน ไม่ไหวนะ จะกินทุเรียนทุกวันไม่ได้ <laughs> โอ้ยหอม จะกินทุกทุกวันไม่ได้นะเนี่ย กินมังคุด วันนี้ อ่า มังคุดใต้นะ
มังคุดของที่เนี่ยจ้ะ
ฝั่งนี้เหรอ
ลอยที่คลองลอยนี่แหละจ้ะ
อ๋อคลองลอย มังคุดคลองลอย เลือกได้ไหมคะ หรือว่า
ค่ะเลือก
อ๋ออ๋อได้ได้ ตรงนี้ก็เป็นร้านเป็นร้านเจ๊เพนลาบอุบลนะมาได้นะ อยู่ติดกับโลตัส เออ อร่อย ส้มตำอร่อย ราคาถูกฝรั่งเพียบ แล้วร้อยยี่สิบบาท ถุงใหญ่มาก ดู อู้หูว้าว ไปไปกลับบ้านกันไป เออ เอาเอาลืมล่มลืมล่มเอา ลืมล่ม ฝนตกทุกคน ต้องกางร่ม โอ้ยชีวิต อ่ะ ไป มาเที่ยวทะเลหน้าฝนเป็นไง ก็ต้องมีร่มนะจ๊ะ <laughs> ตรงนี้สามารถมาแคมปิ้งได้นะ ติดต่อผู้ใหญ่บ้านเด้อ ตรงเนี้ย เออ มันจะเป็นจุดแคมปิ้งนะ ฝรั่งก็มานะ เขาจะมาจอด stop ตรงนี้นะทุกคน สำหรับใครที่แบบว่าอยากมาแบบ แบบนอนแบบสบายใจติดอะไรนะ ติดอ่ะร้านขายของชำแล้วก็อยู่ใกล้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย แล้วก็ติดทะเลไปอีก เออ ดีงามนะทุกคนได้อยู่ เออ ถัดมาจากบ้านผู้ใหญ่บ้านนะ ก็จะมาเห็นเนี่ย เออ รีสอร์ทบ้าน เอ่อ สวนบ้านกูดก็มี ทั้งขายที่ขายบ้าน เช่ารายวันรายเดือนมีหมดนะทุกคนนะ เออ ในตรงนี้ก็จะเป็นแบบ วิวต้นมะพร้าวนะ ต่างชาติก็มีอยู่นะทุกคนประปราย เออ ก็ประปราย อันนี้มันก็เดือนกรกฎามีต่างชาติก็ไม่ธรรมดานะแม่ เออ แสดงว่าเขาก็มีของดีแล้วบ้านกูด เออ เรามาตั้งสองทีแล้วทุกคน แล้วแต่ละครั้งเรามานานเป็นเดือนนะ มันต้องดีทุกคนต้องมานะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคกดหนึ่ง <laughs> ไปแล้วหิวข้าว มาแล้วนี่บ้านเราบ้านสีเหลืองนี่บ้านเรานะทุกคน อ่าทุกคนกิจวัตรวันนี้ก็ไม่มีอะไรเช่นเดิม ยังไม่ได้เดินทะเลเลย <laughs> ไหนมีคนมา
ไปอุ้มงานก่อน
เออเออเออ มีเพื่อนมาทุกคน เพื่อนมีอาเขามา
สองตัวละ
เอ้ยมีเพื่อนมาต้องอุ้มคนสวยก่อนหนุ่มมาหา ว้า ว่าไงลูก
โอ้สี่ตัวแล้ว
โอ้
สี่ตัวแล้ว
ว่าเดี๋ยวเขาขยุกกระโดดใส่ น้องจะเข้าบ้านแล้วยุงกัดนะ น้องจะเข้าบ้านแล้วนะ ไปไปไปเร็ว อ่ะเข้าส้วมเข้าส้วม เอ้ยน้องเข้าส้วมอยู่ ตอนนี้มีผู้บ่าวมาหาหลายตัวเลยเมื่อกี้ เออน้องเข้าส้วมน้องปวดฉี่เออโอเคเก่งมากเก่งมากอ่ะแล้วไปดมอะไรของแม่นั่นนะ เอาวุ่นวายสำรวจ มีมังคุดไงลูก มีมังคุดเดินทั่วบ้านละ เนี่ยผู้บ่าวอ่ะ ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวมาตาม เมื่อกี้ผู้บ่าวมาสี่สี่ผู้บ่าวเลยสี่ห้าผู้บ่าวเนี่ยหนีไปแล้ว คนทุกคนกินข้าวเย็นมามามา ได้แกงเปิ่นอะ นัวบักคักนี่นัวหลายแล้วก็ส้มตำปูปลาร้ามา แล้วมีไก่ไก่เหลือไก่เหลือเมื่อเช้าอืม กินง่ายๆนะ วันนี้ก็แซ่บนัวถูกใจคัก ไปกินข้าวแลงกันจ้าทุกคนจ้าจ้าจ้ามามากิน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  สวัสดีทะเลยามเย็นโอ้ยตอนนี้หกโมงเย็นแล้วทุกคนเราก็ได้ออกมาดูทะเล ไง แล้วก็พาลูกมาด้วย นี่คนสวยรอแม่ในกระเป๋าจิงโจ้ ได้เดินแป๊บหนึ่งแล้วนะ อากาศไม่ร้อนค่ะแต่อบดูฝนแล้วน่าจะมีอีกนะทุกคน แล้วก็น้ำแบบซัดตรงนี้แรงมากเลย เนี่ย น่าจะมีฝนแหละทุกคน นี่เป็นเวลาหกโมงเย็นนะเนี่ยหกโมงแรงแล้วแหละ แต่ก็เดินเล่นแต่แต่ตอนฝนตกเนี่ย มันทำให้ทรายมันแน่นมันเดินง่ายทุกคน นี่เราก็เดินไป เดินสักพักก็จะเข้าบ้านแล้วจ้ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่หาดบ้านกูดแบบชิลๆไม่เน้นเที่ยวเนาะเน้นพักผ่อน ส่วนใหญ่อยู่กับบ้านแล้วก็ออกมาเดินเหมือนเราเป็นคนที่นี่ไปเลยนะทุกคนนะ เอ๋ยเดี๋ยวเราจะเดินไปถึงตรงนู้นเลย เนาะทุกคนเนาะก็ขอปิดขอปิดไอ้นี่เลยแล้วกันเนาะ ปิดคลิปเลยนะเจอกันพรุ่งนี้เช้าแต่ละวันก็ไม่มีอะไรค่ะการการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เฉยๆเนาะ แต่ถ้าวันไหนที่ฟ้ามันเปิดมากๆแดดจัดๆนะแล้วค่อยออกไปเที่ยวแล้วกันทุกคนเพราะฝนมันตกตลอดวันเลยทุกคนไปแล้ว จ้า จ้าแล้วแล้วบายบายก่อน บายบายก่อนลูก บายบาย <laughs> งอแงงอแง